สวัสดีทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมารีวิวตัวละครอย่างอุนคิโอล่านะ ในเวอร์ชั่นปลดปล่อยดาบขั้นที่หนึ่งนะครับ นี่คือเวอร์ชั่นล่าสุดของอุนคิโอล่าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันในรีวิวครั้งนี้นะว่าอุนในเวอร์ชันนี้เนี่ยจะเก่งมากน้อยขนาดไหนนะครับเรามาดูในส่วนของข้อมูลตัวละครกันก่อนเลยนะครับสำหรับอุนคิโอล่าแน่นอนเป็นเผ่าอารันคาแล้วก็เอสปาดาอยู่แล้วนะครับเวอร์ชันนี้เป็นรูปแบบตัวละครสีม่วงนะสาย skill เอส พี อยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบสอง หน่วยที่เลเวล สองร้อย นะครับแล้วก็อุนเนี่ยจะเป็นผู้สังหารมนุษย์อีกด้วยนะเขาสามารถตีมนุษย์ได้แรงขึ้นนะครับในส่วนของลิงก์ที่เขาได้รับเนี่ยเขาจะได้ในเรื่องของเมื่อโจมตีใส่ตัวละครที่ติดลุกกินอยู่นะครับ damage จะแรงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นลิงก์ที่ค่อนข้างที่จะเฉพาะทางระดับหนึ่งนะครับมันสร้างความเสียหายได้เยอะก็จริง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ว่าต้องตีใส่ตัวละครที่ติดลูกกินเท่านั้นนะครับเรามาดูในส่วนของ skill passive ที่อุนคิโอล่าได้รับกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยตัวของอุนเนี่ยจะได้ในเรื่องของหลบหลีกความเสียหายจากมนุษย์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เผ่ามนุษย์จะตีไม่โดนอุนคิโอล่านะครับและในส่วนของ passive ต่อๆมานะครับถ้าเกิดเลือดอุนคิโอล่าเต็มเนี่ยเขาจะได้ความสามารถ สอง อย่างนี้นะอย่างแรกได้ในเรื่องของเพิ่มค่าพลังโจมตีทั้งหมดไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อย่างที่สองได้ความแรง skill ไปเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเงื่อนไขง่ายมากแค่เลือดเต็มนะตัวอุนคิโอล่าเนี่ยทิ้งเลือดเต็มได้ง่ายอยู่แล้วเพราะตัวเขาเนี่ยมีในเรื่องของ passive ติดลุกกินนะสามารถเด้งเลือดคืนมาได้นะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของ ability ที่อุนคิโอล่าได้รับกันบ้างนะครับอุนเนี่ยจะได้ในเรื่องของความแรง skill และความแรงทำให้ตายเพิ่มขึ้นไปเลยอย่างละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีติดลด cooldown skill ให้คุณด้วย สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะมีในเรื่องของเพิ่มความกว้างของ skill อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้การออกการโจมตีของคุณเนี่ยมันง่ายขึ้นนะครับเบิ้ล hit skill บวกหนึ่งนะและเมื่อทำศัตรูติดสถานะผิดปกติลูกกินเนี่ยจะติดนานขึ้นอีกสองวินาทีนะครับเพิ่มโอกาสให้ตัวละครสีส้มนะติดสถานะผิดปกติจากตัวเขาง่ายขึ้นด้วยนะทีมปาร์ตี้ตัวละครสีม่วงเผ่าอารันคาโจมตีใส่ตัวละครที่ติดสถานะผิดปกติเนี่ย damage จะแรงขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้มันมีเงื่อนไขในเงื่อนไขอีกทีหนึ่งนะครับเงื่อนไขแรกคือต้องโจมตีใส่ตัวละครที่ติดสถานะผิดปกตินะครับเงื่อนไขที่สองคือเราต้องเป็นอารันคาและต้องเป็นตัวละครสีม่วงด้วยถึงจะได้ความสามารถ ability นี้นะครับ ต่อมาจะได้ในเรื่องของหลบฉุกเฉินบวกหนึ่งครั้งและก็ตัวของอุนจะไม่สนใจในเรื่องของกาศัตรูหรือว่าบล็อกการโจมตีระยะไกลของศัตรูนะอุนคิโอล่าสามารถตีทะลุไปได้เลยนะครับแล้วมาดูในส่วนของช่องเบิกเนตรที่ผมแนะนำกันบ้างนะครับสำหรับช่องที่หนึ่งเนี่ยผมจะแนะนำเป็นในส่วนของ เอส พี เนาะสาย skill ต้องเน้น เอส พี อยู่แล้วตามมาด้วยค่า เอฟ ซี เอส แล้วก็ช่องที่สามเป็น เอ ที เค ปิดท้ายสวยๆเลย เอส พี สามดาวที่ช่องที่ หก คุณจะได้ความแรงที่แรงที่สุดสำหรับตัวละครสาย skill นะครับเรามาดูในส่วนของเครื่องประดับแล้วก็ลิงก์ที่ผมแนะนำกันบ้างนะครับโดยของตัวผมเนี่ยจะใช้เป็นในเรื่องของบวกพลังกดดันวิญญาณเป็นหลักนะสำหรับสาย skill นะครับและในกรณีนี้ผมจะใส่ในเรื่องของที่ตีมุดดินไปด้วยนะครับแล้วก็ออฟลองเนี่ยเอาเป็นในเรื่องของเพิ่มพลังกดดันวิญญาณให้ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะมันจะส่งผลให้ skill และท่าไม้ตายของคุณแรงขึ้นนะครับและในส่วนของลิงก์ที่ผมแนะนำนะผมจะเน้นไปในเรื่องของการออก skill เร็วๆก็จัดไปในเรื่องของลด cooldown skill เป็นหลักเลยนะครับถ้าเกิดมีลิงก์ในเรื่องของลด cooldown ที่ได้บวกความแรงต่างๆเข้ามาด้วยอันนี้จะดีมากๆเลยก็ใส่ไปทั้งสามช่องได้เลยนะครับต่อมานะครับมาดูในส่วนของ ability ติดตั้งโบนัสน้ำหอมที่ผมแนะนำกันบ้างนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าโดยส่วนตัวผมไม่ได้ทำน้ำหอมให้อุนคิโอล่าเลยนะครับเพราะว่าการใช้งานเนี่ยผมมีตัวละครอื่นที่ใช้งานได้ดีกว่าอุนคิโอล่าแล้วนะเพราะฉะนั้นผมเลยไม่ได้ทำน้ำหอมให้เขานะครับแต่เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะอัพน้ำหอมให้เขาอยากจะเอาเขาไปเล่นก็สามารถทำได้เช่นกันนะซึ่ง ability น้ำหอมที่ผมแนะนำเนี่ยอย่างแรกเลยนะอันนี้อุนคิโอล่าใช้งานได้ง่ายมากๆก็คือในเรื่องของเมื่อเลือดเต็มบวกค่าพลังทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้อุ่นใช้งานได้ดีเพราะว่าตัวเขาเลือดเต็มค่อนข้างง่ายนะแนะนำว่าให้ใส่อันนี้ไปนะครับและอย่างที่สองสามารถแยกได้เลยคุณจะใส่ไปในเรื่องของลดเกราะก็ดีบวก เอส พี ก็ดีหรือว่าจะใส่ในเรื่องของบวกคิไปก็ได้นะสำหรับค่า เอฟ ซี เอส ให้ค่า เอฟ ซี เอส เนี่ยบวกถึง หนึ่งพัน จะได้โจมตีคริได้ทุกดอกก็ได้นะแต่อันนี้ในกรณีที่ตัวละครคุณหนึ่งทับห้าเท่านั้นนะครับถ้าเกิดเกินสองทับห้าไปแล้วทำไปไม่คุ้มนะก็สามารถปรับเปลี่ยนกันได้สำหรับน้ำหอม ability นะครับแต่ที่แนะนำจริงๆก็คือเลือดเต็มบวกค่าโจมตีทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้แนะนำมากๆนะครับเรามาดูในส่วนของ gameplay ของอุนคิวล่ากันบ้างนะครับผมจะเริ่มจากการโจมตีปกติก่อนเนาะสำหรับการโจมตีปกติของเขาเนี่ยจะเป็นการโจมตีไปข้างหน้าสี่ครั้งด้วยกันนะเป็นการโจมตีระยะไกลนะครับ เรามาดูในส่วนของ skill ที่หนึ่งนะครับสำหรับ skill ที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นการโจมตีไปข้างหน้าแบบไล่ระดับนะจะเป็นการดันไปข้างหน้าแบบไล่ระดับนะครับ และในส่วนของ skill ที่สองเนี่ยจะเป็นการโจมตีสองจังหวะด้วยกันนะจะทำการรวบก่อนแล้วก็โจมตีผลักไปข้างหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรามาดูในส่วนของ skill ที่สามกันบ้างนะครับสำหรับ skill ที่สามเนี่ยจะเป็นการโจมตีทั้งจอนะครับ เรามาดูในส่วนของแอนิเมชันท่าไม้ตายกันบ้างนะครับ
見せておいてやる。これが解放状態のエスパーダの放つ黒い線だ。
เอาละครับเราลองมาเล่นจริงกันบ้างนะอันนี้ผมจะลงในเรื่องของดันน้ำหอมเล็กนะครับเพราะว่าตัวของผมเนี่ยไม่ได้ทำน้ำหอมมานะเลยลงดันน้ำหอมใหญ่ไม่ได้นะเอาจริงดันน้ำหอมเล็กก็ไม่ได้ขนามือเราอยู่แล้วนะเรามาดูในรูปแบบการเล่นดีกว่าว่ามันจะลื่น ขนาดไหนนะครับนี่ก็มีบางจังหวะเห็นไหมว่าที่มันยังขาดช่วงขาดตอนอยู่นะเพราะว่า skill หนึ่งของพี่อุ่นเนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบไล่ระดับนะถ้า monster มันแตกไปแล้วมันเกิดมาข้างๆเนี่ยมันก็ไม่โดนความเสียหายแหละนะครับเพราะว่าถ้าเกิดแอนิเมชันมันผ่านไปแล้วเนี่ย damage มันก็ผ่านไปเลยสำหรับ skill ที่หนึ่งนะแล้ว skill ที่สองก็คล้ายๆกันนะเป็นการรวบก่อนแล้วก็ปาไปข้างหน้านะครับก็โดยภาพรวม gameplay เฉยๆนะครับ skill หนึ่ง skill สองไม่ได้เป็น skill ที่ดีอะไรมากนะเพราะฉะนั้นภาพรวม gameplay มันเลยไม่ได้ว้าวเท่าไหร่สำหรับอุลคิโอร่าร่างนี้นะครับแต่ถามว่าปั้นมาเล่นได้ไหมก็มาพอเล่นได้นะผมว่าความเก่งของเขาเนี่ยมันได้ในเรื่องของความลงความแรงเข้ามาช่วยมันก็เลยเล่นได้ลื่นระดับหนึ่งนะครับแต่อันนี้ขึ้นอยู่กับการทำตัวละครคุณด้วยยิ่งทำมาแรงมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งช่วยในการลื่นมากเท่านั้นนะครับ
見せておいてや。
มาดูทำไมตายกัน
これが解放状態のエスパーダの放つ
ทำไมตายเท่อยู่
黒いセロ。
<laughs> ผมชอบมากเลยไอเซโร่สีดำเนี่ย
甘い。気を緩め。
มาต่อกันอีกเกมหนึ่งนะครับครั้งนี้เราจะมาลงในเรื่องของดัน drop หยาดน้ำนะเอาจริงคือ monster มันไม่ได้เก่งอะไรมากอยู่แล้วนะยิ่งมาเจอตัวละครยุคสมัยใหม่คือแบบไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะเดิมๆแล้วก็ใส่ลิงก์กับอุปกรณ์มาก็ผ่านได้สบายอยู่แล้วนะครับเออนี่ดีปะผมอยากให้เขาปรับดันน้ำหอมใหญ่เป็นแบบ ไม่ต้องทำน้ำหอมก็ลงได้ <laughs> นะไอตัวพวกนี้ผมก็ได้รีวิวแบบไม่มีปัญหาเออมันลงได้แต่แบบเนี้ยดันจี้ๆนะดันไม่ค่อยยากนะถ้าเกิดเราไม่ได้ทำน้ำหอมนะครับของผมก็ช่วงนี้งกของด้วยเออของไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะครับเออแต่ในภาพรวม gameplay ตามที่บอกนะครับว่าการออกแอนิเมชันในเรื่องของ skill ต่างๆเนี่ย skill หนึ่ง skill สองไม่ได้ดีอะไรมากนะครับในการเคลียร์ monster แต่ถ้าเกิดเคลียร์ monster แบบหนึ่งชุดอ่ะมันไม่มีปัญหาถ้าเคลียร์ monster หนึ่งชุดนะแต่ถ้าคุณหวังว่าแบบจะเคลียร์แบบทีเดียวหลายๆชุดผมว่า gameplay มันจะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่สำหรับ skill หนึ่งและ skill สองเนาะเอาเจอบอสแล้วเหรอรวดเร็วจริงๆอ่ะทำให้ตาย
見せておいてや。これが解放状態のエスパーダの放つ黒いセロ。甘い。
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวอุลคิโอร่าในเวอร์ชันนี้นะนี่เป็นเวอร์ชันล่าสุดก็จริงแต่ว่าความเก่งเนี่ยผมมองว่ายังสู้อุลคิโอร่าเวอร์ชันที่มันออกมาสามคนก่อนหน้านี้ไม่ได้นะครับที่มันออกพร้อมกันสามร่างเลยอะนะเวอร์ชันนี้ยังสู้สามร่างนั้นไม่ได้นะเพราะว่าเวอร์ชันร่างนี้เนี่ยมันยังมีจุดบอดอยู่ในเรื่องของ skill นะครับ skill หนึ่ง skill ที่สองเนี่ยถ้าเกิดมองว่ามันเป็น skill ที่ดีมากไหมไม่ครับเฉยๆมากนะครับแต่ถามว่ามันใช้งานได้ไหมมันใช้งานได้ครับมันไม่ได้ถึงขั้นแบบกระจอกงอกง่อยนะครับถ้าเกิดคุณจะเอาไปแค่เคลียร์ monster หนึ่งชุดนะครับ skill หนึ่ง skill สองผมมองว่าประสิทธิภาพของเขาเนี่ยเคลียร์ได้อยู่แล้วนะในเรื่องของความลงความแรงและในเรื่องของ ability เพิ่มความกว้างที่เขาให้มาเนี่ยผมมองว่าการเคลียร์ monster หนึ่งชุดมันไม่ยากเกินเบอร์แต่ถ้าเพื่อนๆหวังว่าจะเคลียร์แบบ สองชุดขึ้นไปสามชุดขึ้นไปผมว่าค่อนข้างยากนะเพราะว่า skill ของเขาเนี่ยมันเป็นการโจมตีแบบไล่ระดับถ้าเกิด monster มันตายไปแล้วแล้วมันเกิดใหม่แบบอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย skill มันผ่านไปแล้วมันก็จะไม่โดน skill อีกนะครับมันจะแตกต่างจากพวกแบบ skill โกงๆนะตัวนี้มันสู้ skill พวกโกงๆไม่ได้นะก็ถือว่าเป็น skill ที่เฉยๆแล้วกันทั้ง skill หนึ่งแล้วก็ skill สองเลยนะครับมันทำให้อุนคิโอล่าเนี่ยมันไม่มี skill ที่แบบรู้สึกว่าแบบว้าวขนาดนั้นนะเพราะมันมีสอง skill ที่มันเฉยๆนะครับตัวละครสมัยนี้เธอผมมองว่า skill ที่มันจะดีเนี่ยอย่างน้อยมันต้องมี skill ดีสอง skill ซึ่งอุนคิโอล่าตัวนี้มีดีแค่ skill สามที่เหลือหนึ่งกับสองผมมองว่าเฉยๆทั้งคู่นะครับถ้าเกิดหวังจะเคลียร์ monster ฝูงใหญ่แบบหลายๆชุดอ่ะอันนี้ค่อนข้างยากนะแต่การเคลียร์ monster หนึ่งชุดมันเคลียร์ได้อยู่แล้วนะครับแต่ถึงอย่างนั้นอุนคิโอล่าในเวอร์ชันนี้ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบกระจอกนะเพราะว่าความลงความแรงเพื่อนๆจะเห็นว่าเขามีความแรงมาให้ด้วยนะแล้วก็ใช้งานค่อนข้างง่ายเพียงแค่คุณเลี้ยงเลือดให้เลือดเต็มก็พอนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับเพื่อนๆจะปั้นมาเล่นหรือไม่ปั้นมาเล่นอันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะครับว่าตัวละครตัวนี้มันตอบโจทย์เพื่อนๆมากน้อยขนาดไหนแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะปั้นอุนคิโอล่าไปเล่นกับดัน Limit Breaker Quest อะไรพวกนี้เป็นต้นผมมองว่าไม่แนะนำนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้มันไม่มีในเรื่องของความคล่องตัวนะ gameplay ก็ไม่ได้ smooth มากเท่าไหร่นะครับการเคลียร์ monster ก็ไม่ได้ดีมากขนาดนั้นถ้าเกิดเจอ monster ฝูงใหญ่แบบดัน Limit Breaker Quest นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะช้าได้นะแล้วก็รวมถึงเรื่อง damage ที่เขาทำได้นะครับมันสู้ตัวละครที่โกงๆไม่ได้เพราะฉะนั้นดัน Limit Breaker Quest แนะนำใช้ตัวละครโกงๆจะดีกว่านะครับส่วนเอาไปเป็นตัวเสริมช่วยตีกิ้วอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทีมด้วยผมมองว่ามันก็พอเอาไปเล่นได้ครับดีเพราะว่าตัวละครที่แบบมันสังหารมนุษย์สังหารหน่วยศูนย์ในการโจมตีระยะไกลตัวเก่งๆมันน้อยมากๆนะแล้วก็หาค่อนข้างยากนะถ้าเพื่อนๆมีแค่อุนคิโอล่าอาจจะต้องทนใช้อุนคิโอล่าไปก่อนนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้เนาะเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแก่ช่องของผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกเนาะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะ support ช่องของผมเนี่ยแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละสามสิบห้าบาทเท่านั้นก็สามารถเป็นสมาชิกช่องของผมได้นะครับสามารถเป็นส่วนหนึ่งของช่องผมได้เนาะถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดหรือว่าพูดจาให้เพื่อนๆไม่พึงพอใจแต่อย่างใดก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับไว้เจอใหม่วิดีโอหน้าวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ